เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
อีกหนึ่งตำรับที่จะชวนคุณมาอร่อยกับเบคอนนั่นก็คือข้าวผัดกะปิกับเบคอนห่อไข่ สำหรับตำรับการทำไข่ ก็จะใส่ไข่สองฟองน้ำละลายแป้งข้าวโพดนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วก็ซีอิ๊วขาวสักหยดสองหยดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในนี้นิดหนึ่ง ก็ต้องแน่ใจนะ ว่ากระทะเนี่ยร้อนได้ที่ จัดการตีไข่ ให้แน่ใจว่า กระทะร้อน เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมไข่ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะผัดข้าวกันนะ ขั้นตอนในการทำข้าวผัดกะปิใส่เบคอนไม่ยากนะคุณผู้ชมใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึง ก็ใส่เบคอนลงไปผัด มันจะหอม ใส่กับกะปิผัดแล้วจะชวนรับประทานมาก กลิ่นลมควัน เราก็ใส่ข้าวลงไปเลย จัดการผัดซะ เห็นไหมข้าวเหลือในตู้เย็นก็ไม่ต้องทิ้ง เมนูข้าวผัดเนี่ยตอนนี้ท็อปฮิต ผัดข้าวกับเบคอนเสร็จแล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไป ดูมันจะเยอะนะหอมแดงซอย อย่าตกใจ ใส่น้ำกะปิลงไปสักหน่อยหนึ่งที่ละลายเอาไว้กับน้ำร้อนๆพอเข้ากัน อาผัดให้เข้ากัน น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่ง เค็มคงไม่ต้องละมั้ง ชิมดูถ้าอยากจะเค็มก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงอ๋อ ขอใส่กุ้งแห้งหน่อย ดูเพิ่มราคา กุ้งแห้งป่นละเอียด ใช้ได้แล้วคุณผู้ชมหอมขนาดนี้โอ้ย เอาไปห่อไข่ ทูน่าในน้ำแร่เทน้ำแร่ออก ตักมาสักยวงสองยวง วางลงไป ตายน่าทาน ขอให้ได้ใส่เถอะ มีรสชาติ น่ากินนะ ใส่เข้าไป เปิดกระป๋องก็กินได้เลย อยากให้สวยก็นี่คุณผู้ชม หมูฝอยหมูหวานก็ไปซื้อมาวางไว้มุมหนึ่ง อุ้ยเพิ่มมูลค่า ตายน่ากินนะ เก๋เชียว ข้าวผัดกะปิเบคอนห่อไข่
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม